าง พร้อมด้วยคณะกรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ประจำปี 2557 ในวันนี้ รางวัล ตัวอย่างเช่น รถมอเตอร์ไซค์
แต่ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วม ถือว่าท่านนะครับ นอกจากจะช่วยกาชาดแล้วนะครับ ได้กล่าวยืนยันไปว่า ทุกรางวัลจะอยู่ในอ่างมัจฉา ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าบริจาคสิ่งของร่วมใจในการที่จะมาไก่ตลอดไป และกาชาดนั้นอยู่ร่วมกับงานรื่นเริงเนาะ เดี๋ยวจะมีท่านรองนายกเหล่ากาชาดกับท่านรองผู้ว่าจะมาตรวจงานทุกคืนนะครับ ก็ต้องฝากไว้ตรงนี้ตัวเองนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเปิด
ลงไปในบ่อนะเจ้า รถเครื่องออกกู้คืน ย้ำนะเจ้าว่าออกกู้คืน คืนละหนึ่งกั๋นนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้า ปล่อยลงแล้วนะเจ้า เดี๋ยวสักนัก มีสิทธิ์ลุ้นนักเจ้า ทำบุญตวยนะเจ้า ทำบุญตวยได้ของรางวัลติดไม้ติดมือพี่อันเจ้า
ครับ น้องหนิงฮะ และรอบนี้นะฮะ มีทีวีออกอีกแล้ว ระหว่างนี้
ออกแล้วเจ้า
ครับ ทีวีครับ ครับ ตอนนี้นะฮะ ของรางวัลใหญ่ลงอยู่ในสระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พิธีเปิดนะครับ
ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านนะน้องหนิงครับ
เจ้าหน้าที่จ่ายรางวัลพิเศษนะครับ
ครับผม
ก็ได้กำลังจ่ายของ
ในงานรื่นเริงฤดูหนาว และของดีนครลำปาง ประจำปี 2557 ขอกราบเรียน
มาด้วยนะครับ ครับ เรียนเชิญนะ 20 บาทของท่านนะครับ บ่หายไปไหน
เสาร์ที่ 28 ธันวาคม
เสาร์ที่ 28
วันพุธนะเจ้า ก็คือตั้งแต่ 6 โมงเกิ่งอะ
โอ้โห
แล้ว 6 โมงเจ้า
ตู้เย็นออกอีกหนึ่งหลังครับ
โอ้
โอ้โห ตู้เย็นครับ ตู้เย็น
ครับ 20 บาทแค่ทำบุญร่วมกันกับเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางครับ ท่านไม่เสียหลายครับ เป็นการทำบุญร่วมกันในค่ำคืนนี้ครับ
เจ้า และ เอาอี้บ่เจ้า
ครับ
เดี๋ยวเราจะลุ้นกั๋นนะเจ้าว่ารถเครื่องจะเป๋นของใผ ตู้เย็นก็ออกแล้ว โทรทัศน์ก็ออกแล้วนะเจ้า
ครับผม รีบเลยฮะ รีบเลยฮะ
เจ้า
ครับผม
มีแหมบนเวทีออกหมดเลยนะเจ้า มีแหมเน่อ
เพียงแต่ท่าน
บ้านกรดบางปะอินนะฮะ จากอยุธยาเมืองเก่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
อยุธยาฮะ อยุธยา
ซื้อมากี่บาทครับ
ครับ เรียนเชิญครับ
หมดไป 500 ครับ หมดไป 500 แต่ผมว่าคุ้มนะครับ
โอ้โห คุ้มเกินคุ้ม ได้ทำบุญแล้ว ครับผม ได้ตู้เย็นด้วย
โอ้โห
สุดยอดฮะ นี่ค่ำคืนนี้ครับ ของเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางนะฮะ
ครับผม
เจ้า
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะ
ตอนนี้เจ้า ท่านหัวหน้าส่วน
ครับ และซึ่งในวันของจังหวัดลำปางประจำปี 2557 ในค่ำคืนนี้นะครับ